กราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยฮะอยู่ใน21นะคะวันนี้เราจะมาเล่น Pet Simulator X กันนะ วันนี้ผมได้กลายเป็นเบคอนไปแล้วนะฮะ ผมให้อีกตัวหนึ่งมาเล่นนะฮะ นี่นะคะคือเจ้าเบคอนนั่นเองนะ ที่ผมไปใส่กับเพื่อนมาได้ตัวนี้มานะโอ้โห ผมยังไม่เป็นไม่ซ้ำนะใช้ฟอนสบายๆเลยนะฮะจริงๆนะเสร็จบน นะฮะ สบายๆจริงๆนะฮะ เดี๋ยวไปกลิชดีกว่านะ ผมอยากอันนี้เลยว่าผมอยากเสร็จ quest นะฮะ คือต้องใช้ฟาร์มทั้งคืนเลยมั้งเนี่ยทั้งวันเลย คุณยังไปโรงเรียนอีก โอเค คือผมชอบเก็บเนี่ยนะเนี่ย ไม่ได้อยู่ดีแล้วนี่ฮะชอบเก็บหีสมบัติด้วยนะนี่นะฮะของน้องเยอะ เห็นไหมโอ้ โอ้ my god น้องฟอร์มิทิเลียนะฮะทุกคนจริงๆนะ อันนี้จริงนะ คือนะฮะ ก็นั่นเลยนะเดี๋ยวผมไปฟาร์มกล่องใหญ่นะฮะ ที่ ตรงนี้ดีกว่า มันมีกล่องใหญ่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวเราไปก่อนนะ เราไปเอากล่องใหญ่นะฮะ เราไปฟาร์มของใหญ่ดีกว่านะ โอเค คือแบบ สุดยอดไปเลยเพื่อน รูทแบ็กมันคืออะไรทุกคนรู้ไหมเนี่ย ไม่รู้อะไร ฟาร์มกล่องใหญ่ได้ไหมเนี่ย ได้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 นะได้ได้นี่คือได้เลยนะได้ คือได้นะได้ เร็วอยู่นะเร็วอยู่แต่เราจะฟาร์มกล่องใหญ่กันนะฮะ ฟาร์มกล่องใหญ่กันนะ เดี๋ยวเราก็จะแบบขึ้นอยู่ด้านบนนะฮะ <laughs> เราจะได้แบบนี้ไง <laughs> ทำไมเบคอนหัวแห้งแรงน้อยขนาดนี้เนี่ยฮะ เบคอนผมแห้งแรงน้อยเฉยเลยนะฮะเดี๋ยวจะ ฟาร์มนะฮะตรงนี้เลยนะ ก็น่าจะชั่วโมงนึงนะ แต่เดี๋ยวผมฟาร์มหลังคลิปแล้วนะฮะนานนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะฟาร์มหลังคลิปดีกว่านะ ฮะ วันนี้เจ้าเบคอนนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปแบบตรงนั้นเลยเนาะไปฟาร์มตรงนั้นนะฮะ ไปกลิชเลยนะ ทุกคนขอบคุณนะเพื่อน เรียบร้อยลี่โอ้ my god ฮึบโอเค ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ อันนี้ผมจะให้มัน setting ก่อนนะ setting ก่อนนะฮะ คือนี่เพชรยิง59นะฮะ ก็ เราจะขุดกันนะ นะทุกคนเนี่ยดูนะฮะ ดูนะฮะนี่นี่นะนี่นะ ก็นะ โค้นเอลดีกว่านะคือ ทดลองเฉยๆนะว่าเพราะว่ามันจะเร็วขึ้นไง แต่กล่องแบบเนี้ยไม่น่าเร็วขึ้นนะช้าลงกว่าเดิมอีก เร็ว เยี่ยมนึงแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมต้องฟาร์มแฟนตาซีอีกนะฮะ เพราะว่าแบบ แฟนตาซีผมเหลือ billion นึงนะ2.5 billion ตรงนี้นะ ตรงนี้2.5 billion ไปไหนอะ ตีกล่องอ๋อให้เธอลองไปตีกล่องเองนะฮะ เดี๋ยวนะฮะเราจะอยู่ที่เทเวอร์ก่อนคลิปนี้นะคลิปหน้าเราค่อยไปแฟนตาซีนะฮะ นะเดี๋ยวผมไป วอยได้ก่อนนะ วอยแล้วคือจบเกม นะเรียบร้อยนะฮะจบเกมนะไปวอยได้แล้ว คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะฟิเชอร์โวกับ โคโลเชียนนะคะก็อยู่ตรงนั้นแหละนะตรงวอยนะ ถ้ามีตัวหนึ่งเข้ามาแบบโอ้ หัวแหละ จะไม่มีเทรดโวได้นะเทรดโวมันยากมากเลยผมบอกนะฮะ ที่ได้กองกวาง นึกว่าจะได้อะไรได้น้ำยานี่เอง นะฮะเอ้ยว่าแต่น้ำยานะฮะน้ำยาน้ำยา น้ำยา น้ำยา ผมควรใส่ triple damage กับ triple core ไปด้วยสิ เออ อันยิงโง่อีก นะฮะก่อนสักที โอเคนะโอเคนะ ว้าวเยอะเลยนะฮะ ผมได้2 trillion นะ billion เว้ย ให้อะไรอะเพื่อนให้อะไร แต่ผมก่อน คือขอให้มันโหดกว่า เอาสองทีไป <laughs> เอาไปตัวหนึ่ง ผมไม่ขายอันนี้ผมไม่ขายอันนี้ผมไม่ขายอันนี้ ผมไม่ขายสีตรงนี้สีนี้พอ เอาไว้ตัวเดียวพอ ถ้าไม่เอาก็ไม่เอาเยอะดีแล้ว ดีแล้วเนาะ ว้าว ว้าว billion เลย จี billion เรียบร้อยนะฮะขอบคุณเพื่อนคนนี้มากนะผมจำชื่อไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรนะ อึ๊บอึ๊บฮึบ ดี 5 billion นะ โว้ไออัปเดตโอเคเรียบร้อย นะ โอเค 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 นี่ไง เรียบร้อย เรียบร้อยทุกคน นี่ผ่านไป ไม่ถึง10 นาทีนะฮะ โอ้โห billion แล้วนะ 7.5 billion จะล็อกมา โอเค งั้น จุดห้าโอเค 7.5โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราจะพูดสัตว์เลี้ยง ไม่อย่าเพิ่งนะอ้าวเพื่อนหายไปเถอะเรา2.5อ่ะ เก็บ10 billion ดี 10 billion นะ เดี๋ยวเปิดก่อนแล้วค่อยไปเปิดแล้วเนี่ยนะฮะ นะ นะฮะเอาตู้เซฟ ตู้เซฟผมชอบตู้เซฟแล้วก็กล่องอันนี้นะฮะเยอะนะ เยอะมากเลยนะ เอาไป billion เลยวะเหรอเร็วจังเลย 7.5 billion ให้ผมลองตีกล่องนี้หน่อยดิ เฮ้ยได้ได้ทุกคนได้เลย เฮ้ยได้นะได้ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ10 กล่องก็30 นาทีมั้งนะเดี๋ยวค่อยฟัง ทีหลังนะฮะ คือแบบขุดแบบ FK นะ FK นะ เทอะไรอยู่นี่เอาอะไรเอาอะไรมาเพื่อนเอาอะไรมา เอาอะไรมา อันนี้ไป ดีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เจอหมดแล้ว แล้วมาเทอะไรตัวนี้เอาดูดิดูดิอ่ะ คุณ เออโอเคได้ดูนะได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เพื่อนได้อยู่ โอเค ได้ตัวมาอีกตัวนึงฮะ ก็ตัวสะสมนะ เวลาแบบเดี๋ยวยังสะสมครบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็ฟาร์มต่อ นะ เดี๋ยวฟาร์มนะฮะ เอาไป billion คือ quest ที่3เนี่ยก็คือทำลายวิกเตอร์3อันใช่ไหมฮะ ผมจะเปิดนะฮะ คือมันตัวอะไรก็ได้ไหมผมไม่รู้นะไม่รู้จริงๆนะฮะแต่ขอเปิดนี่ก่อนนะ ขอเปิดนี้ก่อนนะ อ่ะ ฟาร์มด้วยฟาร์มด้วยดิ มา trade อะไรตัวนี้ฮะ โอ้ พอเลยพอพอ ไม่ช่วยแล้ว ทำยังไงนะ เพชรเหลืออยู่อ่ะ โอ้100,000นะ โอเค ได้ได้ได้ hacker portal นะ เล่นแชทด้วย โอเคนะฮะ เพชรหมดเรียบร้อย เรียบร้อยตืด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  อ่ะ กดไม่ไปนะ กดไม่ไปนะ โอเค <laughs> What the โอ้ เกมค้างเยี่ยมไปเลยฮะ เกมค้างนะ เดี๋ยวผมก็ ต้องไปทำ quest นะฮะ คือรู้ไป50คืออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าผมจะ เอาหมานะ เอาตัวอะไรก็ได้นะฮะ หมานี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำก่อนนะ 30 นาทีนะฮะ แล้วก็ค้างไว้เนาะ แล้วก็ทำ quest ที่1กับที่2ให้เสร็จนะฮะ ผมจะไปดู quest ก่อน เพราะแบบรูปแรกคืออะไรนะ ผมไม่รู้รูปแรกคืออะไรนะ แต่ว่านั่นแหละฮะ ก็ต้องไปดู quest ก่อนนะฮะ แต่วันนี้ยังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวผมไปฟาร์ม fantasy coin ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวฟาร์มเบื้องหลังคลิปอีกทีนะ ไปแฟนตาซีนะฮะ Fantasy World นะ ผมจะไป ขอ fantasy shop นะฮะ แล้วก็วิ่งไป portal นะฮะ heaven นะฮะ ไปนะฮะไป ว้าว ตูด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  เหลือแค่1 million ไม่เป็นไข่ เดี๋ยวเราจะไป Heaven Island นะฮะ ฮึบโอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเคทำไปเรื่อย ไปฟาร์มนะ แล้วนะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วโอเค โอ้โหสุดยอดไปเลยเฮ้ย ได้เป็น billion เลยนะฮะยอดอะ ยอดเยี่ยมเอ็นดองฮะ เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่าแต่ถ้าไม่มีแม่เหล็กมันก็กระจายทุกคนดูนะ เฮ้ยมันกระจายเฮ้ยเฮ้ยเก็บไม่ได้โว้ย มันกระจายโว้ยเก็บไม่ได้เลย คือมันจะชอบไปติดอยู่ในก้อนเมฆนะฮะแล้วเราก็ต้องไล่เก็บนะฮะ เห็นที่ไหนเก็บทันทีนะฮะแล้วอย่าลืมเช็คในก้อนเมฆด้วยนี่นะฮะเช็คในก้อนเมฆด้วยนะ เนี่ยดูนะฮะมันชอบไปติดอยู่ในก้อนเมฆนะฮะทุกคน เอาจริงๆนะ มันชอบไปติดอยู่ในก้อนเมฆนะฮะ แล้วเราก็หาไม่เจออย่างเงี้ยฮะมันก็ได้น้อยนะฮะตามภาษานะ เอาแหลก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 แล้วไม่ยีแหลก อ๋อ VI complete ได้ เดี๋ยวกล่องหล่นมา โอ้เนี่ยมันชอบไปติดอยู่ในก้อนเมฆมากเลยนะฮะ ชอบเลยก้อนเมฆ เข้าตัวแบบนี้ซิมาเถอะ โทษ <laughs> อย่างนี้ที่มีเยอะที่สุดก็คือปกตินะ ฟาร์มที่แบบสบายนะจริงนะ สบายเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตอนนี้สัตว์เลี้ยงกับพิกเซลโวหมดนะฮะ เดี๋ยวก็ นั่นแหละฮะบ๊ายบายนะฮะทุกคนเดี๋ยวไปฟาร์มต่อก่อนนะบ๊ายบาย